ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน ICONSIAM The Iconic Sweet Avenue ค่ะ ซึ่งงานนี้จัดเฉพาะในเทศกาลวาเลนไทน์เท่านั้นนะคะ โดยภายในงานเขาได้รวบรวมร้านขนมเด็ดๆ ดังๆ จากทั่วทุกสารทิศมาไว้กันที่นี่ แต่นอกจากนี้ค่ะ ยังมีร้านขนมภายใน ICONSIAM ที่มีเมนูพิเศษต้อนรับช่วงเทศกาลวาเลนไทน์มาให้เราได้ลิ้มลองรสชาติกันอีกด้วย ซึ่งหวานได้คัดร้านที่มันเด็ดดังปังพิเศษที่พลาดไม่ได้มาให้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีร้านอะไรบ้างและจะพิเศษขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าร้านพอเลอคาเฟ่บริเวณ True Branding Shop บนชั้น สาม ของ ICONSIAM ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ร้านนี้เนี่ยมีเมนูพิเศษต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์อะไรบ้าง ว้าว และนี่ก็คือเมนูต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ของร้านพอเลอคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่าแต่ละเมนูเนี่ยรสชาติเป็นยังไงกันบ้าง มาเริ่มกันที่จานแรกเลยค่ะ สตรอเบอรี่เอแคร์นะคะ เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยค่ะสำหรับสตรอเบอรี่ทาร์ตเลตนะคะ อืม อืม สำหรับเมนูพิเศษต้อนรับวาเลนไทน์ของร้านพอลนะคะ บอกเลยว่าหวานเนี่ยชื่นชอบทุกเมนูเลยค่ะ เรายิ่งร้านนี้นะคะ สามารถเห็นวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำเจ้าพระยารวมถึงวิวเมืองได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณพาคู่รักมาทานในช่วงวาเลนไทน์ไม่ว่าจะเป็นช่วงสายบ่ายหรือเย็นเนี่ยรับรองว่าบรรยากาศโรแมนติกแบบสุดๆ บอกเลยค่ะว่าห้ามพลาด และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านที่สองเคียวโรเอ็นค่ะ เชื่อว่าหลายคนรู้จักร้านนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ และเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าที่นี่มีเมนูพิเศษต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์อะไรกันบ้าง
ขออนุญาตค่ะ ตัวนี้จะเป็นช็อกโกแลตนามะ
ขอบคุณ
limited นะคะเคียวเลนเอ็กกับเชฟต้นนะคะร้านเลอดูนะคะ ขอโทษนะคะ นี่เป็นเมนูที่สองนะคะ นามะบราวนี่นะคะ เป็นไอศครีมเซตนะคะ ทานคู่ไอศครีมผสมของเรานะคะขออนุญาตแนะนำเมนูที่สามนะคะ เป็นโมจิสตรอเบอรี่นะคะ เป็นเทศกาลต้อนรับวาเลนไทน์นะคะ
สำหรับเมนูพิเศษต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ของเคียวโรเอ็นหวานบอกเลยค่ะว่าหวานชื่นชอบทุกเมนู แต่ถ้าที่ชอบเป็นพิเศษก็คงจะเป็นเมนูนี้เลย เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่มาทานที่ร้านแล้วติดใจเนี่ยสามารถซื้อกลับไปฝากคนที่คุณรักได้ รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะด้วยหน้าตาและรสชาติเข้ากันแบบลงตัวสุดๆเลยล่ะค่ะ มาถึงกันแล้วสำหรับร้านที่ สาม นะคะ ซี พี เอส Coffee เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าที่นี่มีเมนูพิเศษต้อนรับวาเลนไทน์อะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
ค่ะเมนูแรกนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าช็อกโกแลตราสเบอรี่โคนัทนะคะ เมนูที่สองนะคะมีชื่อว่า choc ganache cake นะคะ สำหรับเมนูเครื่องดื่มเมนูแรกมีชื่อว่า Bitter Sweet นะคะ
นอกจากร้านที่เราพาไปลิ้มลองรสชาติความอร่อยของเมนูต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์กันเมื่อกี้นะคะ ภายในบูธเขาก็ยังมีร้านขนมมากมายจากทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะเป็นร้านที่อยู่ใน ICONSIAM หรือว่าร้านข้างนอก ซึ่งเดี๋ยวหวานเนี่ยจะซื้อขนมติดไม้ติดมือกลับไปสักหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่เราได้ไปลิ้มลองรสชาติความอร่อยของเมนูพิเศษช่วงวันวาเลนไทน์ในร้านดังๆจาก ICONSIAM นะคะ บอกเลยว่าหวานอ่ะชื่นชอบทุกร้านเลยค่ะ รวมถึงบริเวณชั้น เอ็ม ที่เขาจัดงาน ICONSIAM The Iconic Sweet Avenue รวมร้านขนมดังๆจากทั่วทุกสารทิศมาไว้ที่นี่ ก็มีให้เราได้เลือกซื้อมากมาย นอกจากนี้นะคะ ช่วงเย็นเขายังมีการจัดโชว์น้ำพุบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกด้วย ซึ่งมันให้บรรยากาศโรแมนติกสุดๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังหาสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงวันวาเลนไทน์แนะนำที่ ICONSIAM เลยค่ะ ซึ่งงานนี้จะมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ค่ะ